สามไฮเปอร์โซนิค ไม้เด็ดอิหร่าน บดขยี้ฐานทัพอิสราเอล สิบแปด แห่งพังยับจนยอมหยุดยิง วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์วังชากร bigwar ผ่าโลก หยุดยิงชั่วคราวนะคะ ของศึกอิสราเอลอิหร่าน โลกยังคงต้องลุ้นระทึกค่ะ ว่าจะระเบิดรอบใหม่อีกเมื่อไหร่ แล้วก็อาจจะไม่นานด้วยเมื่อความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอิสราเอลกับอิหร่าน ยังไม่ได้มีการแก้ไขจริง มันแค่เป็นเกมลูบหน้าปะจมูกของทรัมป์หาทางลงให้อิสราเอล เพราะส่อเขาจะล่มสลายให้ได้เลยในศึกครั้งนี้ หากปล่อยให้อิหร่านรัวหมัดไปเรื่อยๆ แม้อิสราเอลจะชิงประกาศชัยชนะก่อนใครนะคะ แต่สภาพหลังหยุดยิงกลับยับเยินหนักแม้พยายามเซ็นเซอร์ทั้งข่าวและภาพก็ปิดสื่อโซเชียลไม่มิดค่ะ อิหร่านฝากแผลลึกทั้งทางทหารเศรษฐกิจพลังงานและเทคโนโลยี มีหลายสาเหตุที่ทำให้อิสราเอลต้องยอมหยุดยิงอย่างไม่ค่อยเต็มใจ จนวินาทีสุดท้ายของกำหนดเวลาหยุดยิง แต่ที่ชี้ขาดก็คือฐานทัพทหารและพื้นที่ยุทธศาสตร์ของอิสราเอลถูกทำลายราบถึง สิบแปด แห่งด้วยขีปนาวุธทำลายล้างของอิหร่านค่ะ ผลงานการโจมตีทางเป้าหมายทหารของอิหร่านนะคะ จัดการอิสราเอลอย่างแม่นยำและเฉียบขาด ทำลายพื้นที่ทางยุทธศาสตร์ สิบแปด แห่งมีอะไรบ้าง ที่จริงแล้วทำลายทั้งกองทัพ ทำลายทั้งเศรษฐกิจ ทำลายภาคเทคโนโลยีของอิสราเอลเสียหายยับเยินนะคะ เฉพาะฐานทัพเนี่ยยกตัวอย่างนะคะ เอามาหมดไม่ได้หรอก เพราะยังมีฝั่งพลังงานฝั่งเทคโนโลยีฝั่งเศรษฐกิจอีก เอาแค่ทางด้านการทหาร จัดหนักไปฐานทัพอัลเจรินเป็นกองบัญชาการภาคเหนือนะคะ นี่ก็โดนถล่ม ฐานทัพอากาศเทลนอฟและเนวาติม อันนี้โดนถล่มไม่มีรายงาน เพราะว่าอิสราเอลปิดข่าวนะคะ แต่ปรากฏคำสั่ง เอฟ สามสิบห้า ถูกสั่งงดบินในตอนต้นๆเนี่ย show off มากว่าจัดบินรบไปถึง สองร้อย ลำ แต่มันน่าสงสัยค่ะ ถ้าเหนือท้องฟ้า สองร้อย ลำ เหนือฟ้าอิหร่าน เตหะรานจมกองเพลิงสิคะ แต่มันไม่ใช่ โดนโจมตีเป็นจุด และที่สำคัญ ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านก็สอยได้ด้วย จน สิบสอง วันนี้ปรากฏว่าสอยบินรบของอิสราเอลไป สิบ กว่าลำและ ห้า ลำนั้นเป็น เอฟ สามสิบห้า อันนี้ไม่มีในรายงานข่าวหลักนะคะ แต่ในสื่อโซเชียลเนี่ยมันมีการพูดกันว่าทางยุโรปถามหากับ อิหร่าน ว่านักบินที่มาจากยุโรปอ่ะอยู่ไหมหายไปไหน ปรากฏว่าอิหร่านจับไว้สามคน ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะ แสดงว่ามีการสอยจริง และมีคำสั่งห้าม เอฟ สามสิบห้า บินจากสหรัฐ นอกจากนี้มีกองบัญชาการหน่วย แปดสองศูนย์ศูนย์ อันเนี้ยเป็นอัมพาตเลย แปดสองศูนย์ศูนย์ เนี่ยเป็นที่ตั้งของหน่วยข่าวกรองมอสซาดนั่นแหละ สำนักงานใหญ่มอสซาดก็โดน เสียหายทำลายเชิงสัญลักษณ์เลยว่าขนาดสำนักงานใหญ่มอสซาดยังโดน ศักดิ์ศรีของมือหนึ่งสายมืดอย่างมอสซาดเนี่ยถูกตกกระทบแหละจากงานนี้ นอกจากนี้ฐานทัพอากาศนวาติมและเทลโนฟ ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศสำคัญนะคะ ที่ส่งบินรบขึ้นไปโจมตีอิหร่านนั่นแหละ เสียหายอย่างหนักจากลูกยาวของอิหร่านนั่นแหละ ทั้งๆที่ก็ศูนย์กลางการทหารเพื่อจะครองน่านฟ้า โดนถล่มเห็นไหมคะหลังๆรบกัน สิบสอง วัน หลังๆไม่เห็นอวดว่าส่งบินรบไปกี่ร้อยลำ นอกจากนี้ศูนย์เอมันเป็นศูนย์ข่าวกรองนะคะ สังกัดของมอสซาดนั่นแหละ ได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะว่าผลกระทบก็คือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆนั่นแหละค่ะ ตึกกระจาย อันนั้นก็บอกว่าอิหร่านก่ออาชญากรรม ถล่มโจมตีโรงพยาบาลแต่มันฟังไม่ค่อยขึ้น เพราะอิสราเอลโจมตีโรงพยาบาลปากาซาทั้งประเทศเลยกว่า สามสิบ แห่ง และจงใจโจมตีโดยตรง แต่อันนี้เป็นผลมาจากเนื่องจากอยู่ใกล้ศูนย์อัมมัน แล้วก็ปาร์คที่เกี่ยวข้องกับการทหาร นอกจากนี้โรงงานอุตสาหกรรมทางทหารนะคะ ราฟาเอล นั่นคือที่ประกอบบินรบ ชื่อมันก็บอกนะคะ ราฟาเอลของฝรั่งเศส ร่วมทุนกับอิสราเอล อันนี้ก็พัง ศูนย์แห่งนี้ทำหน้าที่วิจัยพัฒนาผลิตขีปนาวุธป้องกันภัย ตาเมีย เดวิดสลิง ระบบเลเซอร์ ion beam ion beam ยังไม่ได้มาใช้นะคะ ก็ผลิตอยู่ที่นี่พัฒนาอยู่ที่นี่แหละ ชิปอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้กันแพร่หลายในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของอิสราเอลก็อยู่ที่นี่ จัดหนักค่ะ อ่วม อันนี้ส่งผลกระทบต่อการผลิตยุทโธปกรณ์ทางทหารของอิสราเอลมากเลย การโจมตียุทธศาสตร์ทางทหารของอิหร่านส่งผลคืออำนาจครองท้องฟ้าของอิสราเอลถูกทำลาย และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ใช้ cyber attack หรือสงครามไซเบอร์นั้นโดนทำลาย ผลงานขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกตัวโดดเด่นนะคะ ที่จัดหนักเหล่านี้มีอยู่สามตัวหลักๆ ที่จริงมากกว่านี้ แต่เป็นขีปนาวุธธรรมดานะคะ ที่ใช้การยิงไกล แต่ไม่เร็วเหนือเสียงไม่ใช่ไฮเปอร์โซนิก นี่แหละที่ทำให้ทรัมป์ต้องทบทวนงบซื้อ เอฟ สามสิบห้า ไปเน้นสร้างโดรนขีปนาวุธลูกยาวเพิ่มแทน มีอะไรบ้าง สามตัวหลักนะคะ ฟัตตา มีทั้งหนึ่งทั้งสองนะที่มาใช้ ไคบาชาคาร ที่จริง ไคบาคือตระกูลเดียวกันก็มา อันนี้แรงจัด แล้วก็เซยิลหรือเซยิล อันนี้ก็แรง ขีปนาวุธฟัตตาเป็นอย่างไร เป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงหรือไฮเปอร์โซนิกของอิหร่าน บินด้วยความเร็ว สิบห้า เท่าของเสียงนะคะ คือมัคสิบห้า เป็นไวรัลเลยพอขึ้นฟ้า ฟัตตาสองนั่นแหละค่ะ ไวรัลว่านี่มังกรหรือเปล่า คล้ายคลึงกับโอเรสนิกมาก เป็นขีปนาวุธนำวิถีสองขั้น มีการนำวิถีแม่นยำใช้เชื้อเพลิงแข็ง หัวฉีด เคลื่อนย้ายได้เพื่อความคล่องตัวสูง มีพิสัยการยิง หนึ่งพันสี่ร้อย กิโลเมตร ประมาณ แปดร้อยเจ็ดสิบ ไมล์นะคะ สามารถปฏิบัติการได้ทั้งภายในและนอกชั้นบรรยากาศโลก คือยิงแล้วก็พุ่งหัวดิ่งขึ้นไปข้างบนเลย เอ่อ นอกชั้นบรรยากาศ แล้วก็ ดิ่งหัวลงในชั้นบรรยากาศ นี่คือเหตุหนึ่งที่ยากจะสกัดกั้น เพราะว่าออกไปนอกบรรยากาศ แล้วก็ลงมาในชั้นบรรยากาศที่หลัง เปิดตัวครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แต่มาแสดงฤทธิ์เดชในศึกครั้งนี้นั่นแหละ ฮือฮากันเลยสำหรับฟัตตาสอง ขีปนาวุธไคบาชาคานล่ะ เขาเรียกอีกอย่างว่าไคบาค่ะ เป็นขีปนาวุธพิสัยกลางแบบใช้เชื้อเพลิงแข็ง พัฒนาโดยอิหร่านเช่นกัน มีพิสัยการโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร หัวรบหนัก ห้าร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมเชียวนะคะ ขีปนาวุธนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อการโจมตีที่แม่นยำ สามารถยิงจากแท่นเคลื่อนที่ได้ เพราะขนาดเล็กหน่อยค่ะ จึงเคลื่อนที่ได้ แล้วก็จากพื้นสู่พื้น จากแท่นอื่นๆได้หลายอย่าง จากฐานทัพได้ จากการเคลื่อนที่ก็คือใช้รถกระบะนั่นแหละค่ะได้ นั่นก็คือไม่ใหญ่มาก ขีปนาวุธนี้มีใช้แบบตระกูลเดียวกันกับไคบาชาคานนะคะ คือไคบา หรือบางทีก็เรียกโครัมชา ล่าสุดเนี่ยรุ่นสี่ โครัมชา หนึ่งถึงสาม เนี่ยความเร็วมัคสาม รุ่นสี่ โครัมชาสี่นี้เป็นไฮเปอร์โซนิกค่ะ มีพิสัยการยิงถึง สองพัน กิโลเมตร ความเร็วสูงสุดมากกว่ามัคแปด ตัวนี้นี่แหละที่อิสราเอลบ่นโวยวายมากว่าเป็นคลัสเตอร์ คือยิงหนึ่งกระจายเป็น ยี่สิบหก รัศมีทำลาย สิบหก กิโลเมตร สยองกันไปเลยค่ะ ขีปนาวุธอีกตัวหนึ่ง เซตยิลหรือซียิล มีทั้ง หนึ่ง สอง นะคะ เป็นขีปนาวุธพื้นสู่พื้น ขับเคลื่อนด้วยเชื้อเพลิงแข็งสองขั้น ก็ผลิตโดยอิหร่าน มีรายงานว่ายิงได้ไกลถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย ไมล์ทีเดียว นอกจากยิงจากอิหร่านถึงอิสราเอลแล้ว ยิงไปถึงยุโรปตะวันออกเฉียงใต้ได้สบาย เซตยิวสาม คนสงสัยว่าเซตยิวตัวล่าสุดจะเป็นเซตยิวสาม ซี เอส ไอ เอส ของอเมริกาบอกว่าตัวเนี้ยเป็นระบบขับเคลื่อนเชื้อเพลิงแข็งสามชั้น สามขั้น พิสัยการยิงสูงสุดถึง สี่พัน กิโลเมตร น้ำหนักปล่อย สามหมื่นแปดพัน กิโลกรัม สรุปว่าไฮเปอร์โซนิกของอิหร่านแค่สามรุ่นนี้ก็ถล่มอิสราเอลจนราบไปหน้ากลองแล้ว ทั้งทั้งที่ยังไม่ได้นำตัวเด่นอื่นๆออกมาใช้จนหมดนะคะ ที่ปรึกษาผู้นำอิหร่านออกมาเปิดเผยว่าสามารถสู้รบได้โดยกระสุนไม่พร่องถึงสองปี ในขณะที่สื่อมกันเตือนว่าอิสราเอลกระสุนจะหมดระบบป้องกันภัยทางอากาศจะหมดภายในสิบวันถ้าไม่หยุดยิงค่ะ นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องยอมหยุดยิงแม้ว่าไม่เต็มใจ คือฐานฐานเรียบร้อยยับเยิน กระสุนก็ใกล้หมด สถานการณ์แบบนี้ทำให้อิสราเอลหนาวทีเดียวแหละ เพราะอิหร่านสามารถเล่นเกมยาวไปได้ถึงสองปี แค่สิบสองวันยังซัดขีปนาวุธมาแล้ว ห้าร้อยห้าสิบ ลูกนะคะ อิสราเอลรายงานเอง ยังไม่นับกองทัพโดรนนะคะ ส่งมาที่เป็นฝูงนับร้อย เสียงเหมือนฝูงผึ้งก็ว่าได้ งานนี้การหยุดยิงของทรัมป์ช่วยอิสราเอลไม่ให้หายไปจากโลกได้จริงๆค่ะ เพื่อสนับสนุนให้สถาบันทิศทางไทยได้ทำงานเพื่อประเทศชาติอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องนะคะ ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาสนับสนุนงานของเรา บริจาคตรงเข้าบัญชีสมาคมสถาบันทิศทางไทย ธนาคารไทยพาณิชย์ หมายเลขบัญชี สามศูนย์สอง สองเก้าแปด เก้าแปดสี่แปด ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงล่วงหน้ามาณโอกาสนี้ค่ะ